สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การสะกดคำ การสะกดคำได้ถูกต้องนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญในการอ่าน การเขียน การเข้าใจความหมายของคำ ซึ่งนำไปสู่การเข้าใจความ และสามารถนำไปใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้ตรงตามความต้องการ ทักษะเหล่านี้นักเรียนต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดก่อนนะคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดแม่ แบ่งได้เป็นสองประเภท คือตัวสะกดตรงมาตรา และตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดแม่ เด็กๆลองมาทายกันดูสิคะว่า มีแม่อะไรกันบ้าง อันแรกก็คือมาตราแม่กก จำได้ที่สุดในโลก มีกอไก่เป็นตัวสะกด มาตราแม่กล มาตราแสนซน มีนอหนูเป็นตัวสะกด มาตราแม่กด เด็กๆจงจำจด มีดอเด็กเป็นตัวสะกด มาตราแม่กบ น่ารักน่าคบ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด มาตราแม่กง เด็กๆอย่างงง แล้วจงรู้ว่า มีงองูเป็นตัวสะกด มาตราแม่กลม น่าชื่นชมหนักหนา มีมอม้าเป็นตัวสะกด มาตราแม่เกย ถ้าไม่อยากเชย จำไว้ที่รัก มียอยักษ์เป็นตัวสะกด มาตราสุดท้าย แม่เกิล จำไว้ให้แม่น มีวอแหวนเป็นตัวสะกด